ในช่วงต่อไปค่ะติดตามรับฟัง ราคาพืชเศรษฐกิจของจังหวัดเพชรบูรณ์กับท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์นายสุพลศรีทับทิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะวันนี้ท่านพาณิชย์มีอะไรมาพูดคุยกันบ้างคะ
ครับก่อนอื่นก็เหมือนทุกครั้งนะครับพยายามจะแจ้งเตือนเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 ประเทศไทยนะครับผู้ติดเชื้อรายใหม่ถึงแนวโน้มจะลดลงมาเรื่อยๆแต่ก็ยังสูงอยู่นะครับเมื่อวานผู้ติดเชื้อรายใหม่ประเทศไทย 2,224 รายนะครับก็เสียชีวิต 20 รายเพราะนั้นก็ยังเป็นรายที่เราต้อง ระมัดระวังนะครับหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของวัคซีนนะครับ สำหรับราคาสินค้าเกษตร จังหวัดเพชรบูรณ์ที่จะออกสู่ตลาดช่วงนี้เกษตรกรส่วนใหญ่เป็นช่วงของการเพาะปลูกนะครับพืชไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้าวนาปี แล้วก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ฤดูฝนรวมทั้งมันสำปะหลังนะครับก็พี่น้องเกษตรกรกำลังเพาะปลูกอยู่ในช่วงการเจริญเติบโตนะครับ สำหรับราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผักชี 20-30 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว 10-15 บาทต่อกิโลนะครับราคาทรงตัวเท่ากับเมื่อวาน พริกฮอตแดง80 บาทต่อกิโลกรัมนะครับราคาลงมา20 บาทต่อกิโลนะครับฮอตเขียว40 บาทต่อกิโลกรัมพริกฮอตเขียวราคาลงมา10 บาทต่อกิโลจากเมื่อวาน ถั่วฝักยาวนะครับ ก็30 บาทต่อกิโลกรัมนะครับถั่วฝักยาวราคาขึ้น2 บาทต่อกิโล ผักบุ้งจีน16 บาทต่อกิโลกรัมขยับขึ้นมา1 บาทต่อกิโลนะครับคะน้า8 ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำ7 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำขยับขึ้นมา1 บาทต่อกิโลนะครับกะหล่ำดอก13 บาทต่อกิโลกรัมขยับขึ้นมา3 บาทต่อกิโลลุย3 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปราะ14 บาทต่อกิโลกรัมนะครับราคาทรงตัวเท่ากับเมื่อวานกวางตุ้ง10 บาทต่อกิโลกรัมนะครับหอมแดง 40-50 บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ในส่วนของแตงกวา15 บาทต่อกิโลกรัมนะครับอันนี้ก็เป็นราคาผัก สำหรับราคาเนื้อสุกรนะครับตอนนี้หมูเป็นหน้าฟาร์มก็112 ถึง 113 บาทต่อกิโลกรัมนะครับก็ส่งผลให้เนื้อแดงก็จะอยู่ที่200 บาทต่อกิโลนะครับ3ชั้น230 บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็เนื้อสัน220 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ราคาไข่ไก่ ไข่เบอร์0นะครับ4 บาท 50 สตางค์ต่อฟองเบอร์1 4 บาท 30 สตางค์ต่อฟอง เบอร์2 4 บาทต่อฟองแล้วก็เบอร์3 3 บาท 80 สตางค์ต่อฟองนะครับก็เป็นราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ครับ
แหมฟังเรื่องของราคาสินค้าเกษตรแล้วก็ตุ๊บๆต่อมๆนะคะท่านพาณิชย์เพราะว่าเห็นราคาน้ำมันที่ขึ้นขึ้นลงลงบางทีขึ้นไม่มีลงด้วยจะมีแนวโน้มที่ราคาสินค้าจะขึ้น ต่อไปในอนาคตไหมคะเนี่ยท่านพาณิชย์
ครับก็คือราคาสินค้าโดยเฉพาะสินค้าอุตสาหกรรมนะครับต้องมองว่าค่าใช้จ่ายต้นทุนเรื่องโลจิสติกส์ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเผื่อว่า ราคาน้ำมันยัง อยู่ในเกณฑ์ราคาที่สูงนะครับก็มีโอกาสในการที่สินค้าบางรายการจะ ขอปรับราคาขึ้นแต่ว่า สินค้าอันนี้มันมีมาตรการของรัฐในเรื่องการตรึงราคาไว้นะครับการที่จะ ขึ้นราคานี่ต้องได้รับอนุญาตก่อนครับ
ค่ะซึ่งทางพาณิชย์จังหวัดก็ได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบอยู่ต่อเนื่องนะคะ
ครับผมครับเมื่อวานเจ้าหน้าที่ก็ส่งภาพให้ดูไปเดินติดตามราคาหมูนี่แหละครับไปที่ตลาดตามเขียงหมูอะไรต่างๆเพราะว่าแนวโน้มก็ ราคาก็เริ่มขยับตัวสูงขึ้นนะครับหมูเป็นหน้าฟาร์มก็ส่งผลให้หมูชำแหละก็ปรับขึ้นเช่นเดียวกันแต่เท่าที่คุยกับทาง ฟาร์มของบริษัทรายใหญ่นะครับ 2-3 รายเนี่ยก็เขาตอนนี้เขากำลังพยายามที่จะ ส่งเสริมการเลี้ยงลูกหมู
ค่ะ
ลูกหมูโตให้เป็นแม่หมูนะฮะก็คือเอา
อืม
กลุ่มมันจะมีกลุ่มฟาร์มบางกลุ่มที่ทางบริษัทเขาให้เอาหมู 80-90 โลหมูโตแล้วนะครับไปเลี้ยงเพื่อให้เป็นแม่หมูแล้วก็ผลิตลูกหมูออกมานะครับเพื่อให้ลูกหมูพยายามให้มีลูกหมูเข้าสู่ระบบตลาด ให้เร็วที่สุดนะครับ
ค่ะขอบคุณท่านพาณิชย์มากนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ